กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการเปิดดวง สิบสอง ราศีกับวันดีๆแบบนี้นะครับวันครูนะ คุณผู้ชมสามารถที่จะมีส่วนร่วมสนุกกับการ ชิงหนังสือนะครับกระจกส่องนำทางชีวิตปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งสำหรับหนังสือเล่มนี้เราจะแจกเป็นวันสุดท้ายนะครับก็วันนี้จะมอบให้สองเล่มประกาศรายชื่อผู้โชคดีท้ายรายการกติกาง่ายนิดเดียวครับพิมพ์ พี ดี ตามด้วยคำว่าหนังสือ ระบุชื่อสกุลจังหวัดบอกจังหวัดด้วยครับผมจะได้ทราบว่าแฟนรายการของผมเนี่ยมีอยู่จังหวัดไหนบ้าง ก่อนจะส่งมาที่หมายเลข สี่ สอง สอง หนึ่ง หก ศูนย์ หก จะส่งมาพร้อมกับคำถามในเรื่องของดวงชะตาได้เช่นเดียวกันนะครับ อ่ะช่วงนี้เป็นในช่วงของการพยากรณ์ ไม่ว่าจะเป็นการคุยสายสดหรือว่าตอบ เอส เอ็ม เอส นะครับวันนี้เราจะมาเริ่มต้นที่ เอส เอ็ม เอส แรก เชิญเลยครับ คุณปรียาลักษณ์นะครับสิบสี่มิถุนาสองเจ็ด เวลา วันพฤหัสบดีนะครับ ถูกต้องเวลา ห้าถึงหก โมงเย็นนะ ถามในเรื่องของเงิน งานและก็โชคนะครับ ตอนนี้อยู่ในช่วงอายุย่างสามสิบเอ็ด งานทายดีนะครับ มีโอกาสขยับขยายในแง่ของคนทำธุรกิจ ตลอดจนการริเริ่มสิ่งใหม่ ส่วนคนที่เป็นลูกจ้าง มนุษย์เงินเดือนเองปีนี้ก็จะได้รับการอุปถัมภ์สนับสนุนนะขอให้ขวนขวายให้ต่อเนื่องนะครับ ส่วนในเรื่องของสภาพคล่องล่ะแต่การเงินผมแอบเตือนก่อนเลยนะครับถ้าเลยผ่านวันเกิดไปแล้วเนี่ย ถ้าเลยผ่านวันเกิดไปแล้วเนี่ยนะครับมีโอกาสที่จะเกิดปัญหาสภาพคล่องนะ นะฉะนั้นวางแผนให้ดีตั้งแต่ต้นปีครึ่งหลังจะได้ไม่เหนื่อยแต่โชคลาภไม่เด่นถ้าคิดอยากจะเสี่ยงโชคจริงๆอาศัยดวงคนอื่นยกตัวอย่างเช่นแต่ซื้อหวยสลากกินแบ่งรัฐบาลอาจจะให้คนอื่นเลือกให้จ้ะ เอส เอ็ม เอส ต่อมาครับ คุณสน สิบสาม กันยา ศูนย์เก้านะครับ เวลา หกโมงสิบนาทีมีโอกาสได้งานหรือไม่ ตอนนี้ย่างสี่สิบเก้านะครับ มีฮะมีเกณฑ์ที่จะได้งานใหม่ นะครับแต่ ผมใช้คำนี้นะอย่างช้านะครับประมาณพฤษภามิถุนายนนะครับก็ออกแรงกระจายโอกาส ให้กับตัวเองเยอะๆและฝากทำบุญเสริมนิดนึงนะครับถ้ามีโอกาสได้บริจาคเงิน ในการสร้างห้องน้ำเนี่ยไม่ว่าจะในที่สาธารณะหรือที่วัด มากน้อยตามกำลังขอให้ทำนะครับ เอส เอ็ม เอส ต่อมาครับ คุณ รสพร นะเกิดวันที่ยี่สิบเจ็ดมีนาคม สองพันห้าร้อยนะครับ ทุ่ม ครึ่ง เป็นพุธกลางคืนถูกต้องวันที่ดีที่สุดของวันที่จะขายของ ยกเว้นวันเสาร์หรืออาทิตย์ อ่าอย่างนี้ จริงๆแล้ว วันที่ดีหมายถึงคุณขายวันเดียวเหรอ อ๋อวันที่ดีที่สุดสองวันที่จะขายของ ยกเว้นเสาร์อาทิตย์ อ่าจริงๆแล้วอย่างนี้นะ ไม่อยากให้มองลักษณะอย่างนั้น เป็นหลัก นะครับหนึ่งนะอันที่สอง คุณสามารถที่จะถ้าสมมุติว่าตารางการทำงานของคุณเนี่ยสามารถที่จะรีวิวหรือว่าวางแผนได้สัปดาห์ต่อสัปดาห์ก็ดูในช่วงฤกษ์งามยามดีที่ผมบอกนั่นแหละได้เลย เพราะผมจะบอกล่วงหน้าประมาณครึ่งเดือน ให้ยึดตามนั้นแล้วก็เลือกตามนั้นนะครับส่วนอาชีพขายของสวยงาม อาชีพขายของสวยงามมีประเด็นเดียวนะครับสถานที่ตั้งไม่ควรอยู่ติดถนน นะตลาด แผงล็อก พลาซ่ามอลล์ที่เขามีการจัดล็อกไว้ให้ นะหรือว่าอยู่ในโรงเรียนนะครับตรอกซอกซอยที่ทำเลดีๆพวกนี้สมรูปทั้งนั้น เอส เอ็ม เอส ต่อมาครับ คุณอนุสิบเก้ามิถุนายน สองแปดนะครับ เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีตรงกับวันพุธกลางคืนถูกต้องถามสีกระเป๋าเงินสีรถการเงินโชคลาภกระเป๋าสตางค์ รถบ้านสีอะไรที่อยู่กับเรานานๆคือเราไม่ได้เปลี่ยนบ่อยๆ ก็ต้องใช้สีที่เด่นและโฉลกกับพื้นชะตา ของคุณเนี่ยสีที่เด่นตลอดชีวิตนะครับก็ออกสีขาวนะ สีขาวสีบรอนซ์เงิน นะก็ได้ กระเป๋ากับรถก็สามารถใช้สีขาวสีครีมพวกนี้ได้ทั้งหมดนะครับส่วนในแง่ของสภาพคล่องปีจรดาวการเงินเสียไม่มีหนี้ระวังเป็นหนี้ถ้ามีหนี้อยู่แล้วจะเพิ่มพูนอย่าให้ใครขอยืมมีลูกหนี้กระทวงลำบากขอยืมใครก็เหนื่อย ของคุณเนี่ยอนุปีนี้นะครับหาโอกาสโละพวกเสื้อผ้าเครื่องนุ่มห่มเป็นเก่าๆนะแต่ขอให้อยู่ในสภาพที่ใช้งานได้เนี่ยนำไปบริจาคให้กับคนที่เขาต้องการส่วนการเสี่ยงโชคไม่ใช่คำตอบ เอส เอ็ม เอส ต่อมาครับ เกิดวันอาทิตย์ที่ยี่สิบห้าตุลาคม สามห้า เวลาสี่ทุ่มสามสิบสาม ดวงภาพรวมแล้วก็การเรียนตอนนี้น้องย่างยี่สิบสามนะ ถ้าดูจากช่วงอายุ น่าจะเรียนช้าหรือเปล่า น่าจะเรียนช้าหรือเปล่านะครับหรือว่า ถ้าไม่ช้าตามเกณฑ์เนี่ยปีนี้ก็ควรจะสำเร็จ ผมตอบแบบนี้นะฮะถ้าปีนี้ไม่ได้อยู่ในเกณฑ์ที่จบการศึกษาระวังมีปัญหาเรื่องผลการศึกษาเล่าเรียน นะถ้าปีนี้อยู่ในเกณฑ์ที่จบหมายถึงเปลี่ยนสถานะ ในแง่ของการศึกษาแต่ถ้าบังเอิญณขณะนี้ยังไม่ใช่เทอมที่จะจบได้ ขยันเยอะๆเกณฑ์การเรียนมีโอกาสจะเกิดปัญหาตกหล่นล่าช้า drop หรือผลการเรียนไม่ค่อยดีส่วนหนึ่งขยันส่วนที่สองซื้อของมีคมถวายพระสงฆ์ครับ เอส เอ็ม เอส ต่อมา คุณวิเกิดวันที่ยี่สิบพฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบ เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบหกนาทีปฏิทินตรงกับวันเสาร์นะ ความรักโชคลาภเป็นอย่างไร ทั้งรักและโชคลาภจะไม่ดีทั้งสองปีนะครับคือย่างสี่สิบแปดและสี่สิบเก้าฉะนั้นถ้ามีคู่ประคับประคองนะเสี่ยงโชคก็เอาแต่พองามแต่ถ้าเป็นผมผมจะไม่เล่น นะครับแล้วก็ที่สำคัญให้คุณซื้อชุดสังฆทานยาถวายพระสงฆ์นะทำให้ต่อเนื่องแม้จะเลยผ่านย่างสี่สิบแปดไปแล้วเนี่ย เข้าย่างสี่สิบเก้าให้ไปบริจาคเงินให้กับพวกสถาบันมะเร็งมูลนิธิเรื่องของยาเสพติด เอส เอ็ม เอส ต่อมาครับ หมายเลขโทรศัพท์ดีไหมศุกร์ราหูคือความมัวเมาลุ่มหลงด้วยความเคารพนะครับมันอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของกิเลสตัณหากามารมณ์ได้ขยับนิดนึงขยับขึ้นเป็นหกเก้าเสน่ห์และความสำเร็จหรือหกห้าคู่ทรัพย์คู่โชคก็ได้ครับ เอส เอ็ม เอส ต่อมา เกิดวันที่สองมีนาคมพศสองพันห้าร้อยสิบเอ็ดนะครับเวลาสามทุ่มนะวันเสาร์จะขายบ้านเลขที่ แปดสิบห้าทับสาม ได้เร็วๆนี้หรือไม่ หลังวันเกิดครับ นะโภคากาลี แต่ความจริงตอนนี้กาลีก็จี้เรือนโภคาอยู่แหละก็มีเกณฑ์ขายได้ครับสบายๆเลยนะ สี่สิบแปดกับสี่สิบเก้าเนี่ย อายุย่างสมหวัง ส่วนในเรื่องของการเงินเป็นอย่างไร แต่ในดวงบอกว่าถึงแม้ว่าจะขายหลักทรัพย์ได้นะครับแต่ก็มีเกณฑ์ที่จะเสียทรัพย์ เป็นไปได้ไหมครับที่คุณจะเสียทรัพย์เพื่อสถานประกอบการที่อยู่อาศัยใหม่ ส่วนโชคลาภก็ไม่เด่นเช่นเดียวกันจ้า เอส เอ็ม เอส ต่อมาครับ คุณวิวิ วิกมล นะฮะ ไม่ได้บอกวันเดือนปีเกิดมาเอาถามเลขรถนะครับทะเบียนรถคู่หน้าเป็นศุภเคราะห์คู่เสริมเสน่ห์ ดาวจันทร์กับดาวศุกร์ ส่วนคู่หลังเนี่ยราหูศุกร์ คือคือความมัวเมาลุ่มหลงอย่างที่ผมเรียนเนี่ยนะอันนี้ใช้น้ำพระพุทธมนต์นำมาบริกรรมคาถาชินบัญชรและตั้งจิตอธิษฐานให้ดีนะครับขออำนาจพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณปัดเป่าอิทธิพลของดาวที่ไม่ดีแตะไปที่เลขแปด สายแรกสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
จ้าชื่อคุณอะไรคะ
อ่า เด็กหญิงจันฉายสารบุตรอะค่ะ
อันนี้ดูให้ลูกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
น้องเกิดวันที่เท่าไหร่ครับ
หนึ่งมกราสองห้าห้าหนึ่งค่ะ
อ่าเกิดปีใหม่พอดีเลยนะจ้ะ
ค่ะ
กี่โมงครับ
อ่าสิบโมงห้าสิบเจ็ดนาทีค่ะ
สิบโมงห้าสิบเจ็ดนาทีจังหวัดอะไร
ค่ะ ตอนเกิดใช่ไหมคะ
จ้ะ
ตอนเกิดเกิดที่อยุธยาค่ะ
พระนครศรีอยุธยา น้องเป็นคนลัคนาราศีมีนนะครับ เอ่อ
ค่ะ
ตอนนี้น้องเจ็ดขวบเองนะจะแปดขวบ อ่า
ค่ะ
ก็คงจะไกด์ในส่วนของควรเรียนอะไรเนาะ
ใช่ค่ะ
จ้ะ
อยากอยากทราบอะค่ะ ว่าคุณควรจะเรียนอะไร และอาชีพอ่าค่ะ
แป๊บ แป๊บหนึ่งจ้ะแป๊บ เอ่อมีสองกลุ่มนะ นะครับถ้าถ้าดัน ถ้าถามว่าน้องคนนี้เรียนเก่งมากไหมก็ไม่ถึงขนาดโดดเด่นเป็นพิเศษถูกไหม
ค่ะ
แต่ก็จะอยู่ในช่วงประมาณกลางๆเหนือเหนือเกือบเกือบถึงช่วงบนของห้อง
ค่ะ
ถูกไหม
ค่ะ ค่ะ
นะไม่ใช่กลุ่มที่เป็นครีมอ่ะแต่ว่าจะเป็นเลย ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ โดยประมาณ
อ๋อค่ะ
เอ่อมีสองสาขาที่ที่เด่นนะถ้าไหวเชียร์ให้สุดทางก็คือแพทย์ เภสัช
แพทย์เภสัชได้ใช่ไหมคะ
นะครับ แพทย์เภสัชแล้วก็ เรียนในสาขาวิชาจบมาแล้วทำงานพวกแบงก์ไฟแนนซ์พวกสถาบันการเงิน
สถาบันการเงิน
แต่มีเงื่อนไขนะฟังให้ดี
ค่ะ
แบงก์เภสัชสถาบันการเงินนั้นจะต้องอยู่ต่างถิ่นฐานที่เขาเกิด
อ๋อ ต่าง
อ่าสมมติพูดง่ายๆเกิดเกิดอยุธยาเกิดอยุธยา
คือคือจริงๆอ่ะ ค่ะ
ทำกรุงเทพอย่างเงี้ยจบต่างถิ่นฐาน
เกิดอยุธยาทำกรุงเทพอาจารย์รบรบกวนถามนิดนึง ไอโรงพยาบาลที่เราเกิดกับที่อยู่ปัจจุบันเนี่ยมันไม่ไม่เหมือนกันใช่ไหม
ยึดที่เกิด
สถาน สถานที่เกิดยึดที่เกิดใช่ไหม
ใช่ เราเกิดที่พระนครศรีอยุธยาก็คือเราเกิดอยุธยานะครับแต่ถ้าทำงานต่างถิ่นฐานก็อย่างที่ผมเรียนแหละนะหรือว่าถ้าทำพวกแบงก์ไฟแนนซ์ที่มีต่างชาติถือหุ้นก็ได้
ค่ะ ค่ะ อ่าต่างถิ่นฐาน
จ้ะหรือเป็นต่างชาติถือหุ้นหรืออย่างโรงพยาบาลต่างประเทศอะไรเงี้ยยกตัวอย่างนะ
อืมเพราะตอนเนี้ยจริงๆจริงๆแล้วเขาเกิดอยุธยาแต่ตอนเนี้ยมาหาทำมาหากินที่ชลบุรี
หรือว่า อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็ถือว่าต่างถิ่นเหมือนกันไงจ๊ะ
<laughs> ต่างถิ่นใช่ไหมคะ
แล้วก็อีกอันหนึ่งถ้าสังเกตไปสักพักหนึ่งถ้าน้องเขาชอบตัวเลขอะนะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เชียร์ให้เรียนบัญชีแต่ว่าบัญชีเนี่ยจบมาจะต้องทำงานด้านการตรวจสอบ
บัญชีด้านด้านการตรวจสอบนะคะ
ใช่จะเป็นตรวจสอบบัญชีหรือตรวจสอบภายในก็ได้ตรวจสอบภายในคือตรวจสอบการทำงานของหน่วยงานต่างๆที่อยู่ในองค์กรแต่เขาส่วนใหญ่เขาใช้คนที่มีพื้นบัญชีทำ
อ๋อ ค่ะ
อันเนี้ย
แล้ว
เด่น
เอ่อคืออันนี้ อันนี้ อันนี้อาชีพที่ถูกโฉลกใช่ไหมคะ
จ้าจ้า
ค่ะ แล้วทีนี้ อ่าดูดวงทั่วๆไปของเขาอะค่ะ เพราะว่าเขาอะจะประประสบอุบัติเหตุบ่อยมากเลยเมื่อเมื่อช่วงเล็กๆเนี่ยจะเป็นบ่อยนะคะ
จ้ะ คือของน้องเขาเนี่ยถ้าถามว่า แม้กระทั่งปีเนี้ย
ค่ะ
ปีนี้ก็ต้องระมัดระวังนะถึงจะโตขึ้นมาแล้วหน่อยก็เถอะนะกาลีจี้อังคารอยู่นะครับหกล้มหกลุกทะเลาะวิวาทอะไรพวกนี้
ค่ะ
เป็นไปได้
อืม
นะเป็นไปได้แล้วก็สุขภาพกลุ่มอื่นนี่นะที่อยากจะฝากเตือนก็คือ พวกทางเดินอาหารกับทางเดินหายใจ นะ
ทางเดินอาหาร
ทางเดินอาหารกับทางเดินหายใจพวก เป็นหวัดคัดจมูกนะหรือเป็นภูมิแพ้ พวกนี้และเด็กคนนี้ผมฝากดูแลช่องปากให้ดีนะครับ
อืม ค่ะ
ฟันนะ ดูแลดีๆผมกลัวจะผุก่อนวัย หรือจะมีปัญหาในเรื่อง
อืมเขาเป็นคนที่กินอาหารยากมากข้าวนี่กินแมวยังอายเลยค่ะอาจารย์
ไอ้เรื่องกินยากไม่ห่วงผมห่วงการทำความสะอาดนึกออกไหม
การทำความสะอาดอ๋อค่ะ
ใช่ใช่ นะครับก็อันนี้คือในในระยะยาวสุขภาพส่วนถ้าถามว่าพื้นชะตาภาพรวมเป็นยังไงเด็กคนนี้ ก็เขาเอาตัวรอดได้นะแต่สิ่งสำคัญถ้าจับให้เขาเรียนในสิ่งที่ถูกโฉลกก็จะยิ่งไปไปเร็วหน่อย
อ๋อค่ะ
จ้ะ แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งนะอีกกลุ่มหนึ่งอันนี้เด่นเลยแหละใช้ได้ก็
อาจารย์ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าชอบ ไอ ที คอมพิวเตอร์ดีเลยดีมากเลยนะครับ
คอมคอมนะคะ
จ้ะ
อืม
โอเคไหม
เออรบกวนนิดนึงได้ไหมคะคือคือจะจะถามดวงของแม่หน่อยอะค่ะ
จ้ะ
ตัวแม่เองอะปีนี้รู้สึก ไม่อึดอัดอะค่ะ
อ่ะด้วยความรวดเร็วเกิดวันที่เท่าไหร่ครับ
ค่ะ ห้าห้าตุลาค่ะ
พศ
สองห้าหนึ่งห้า
กี่โมงครับ
สิบเอ็ดจุดสี่สี่ค่ะ
จังหวัดอะไรคะ
ปีอ่าจังหวัดที่เกิดนะคะ
ครับ
อ่ากรุงเทพค่ะ
อ๋ออึดอัดฮะ เสาทับลักอยู่ครับ
ค่ะ
นะ
เสาร์
ใช่พระเสาร์ทับลักลัคนาพยายามนะ
ค่ะ
พยายามให้ทานคนชรา นะครับ
ให้ทานคนชรานะคะ
ใช่ยึดหลักเหรียญสิบบาทนะ เหรียญสิบเหรียญสิบเหรียญนะแบงค์สิบใบยึดที่เลขสิบ
แบงค์
อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้อ่ะเหรียญสิบบาทง่ายๆแล้วก็ไปหาโอกาสไป
อ่า ค่ะ ค่ะ
ไปกราบสักการะบูชาพระปางนาคปกจะเป็นที่วัดนาคปกภาษีเจริญหรือวัดเสวตฉัตรคลองสานก็ได้
ทางหน้าปกนะคะ
จ้ะ
แล้วแล้วปีนี้ค่ะจะเป็น ในหน้าเดินที่เนี่ยค่ะจะสำเร็จบ้างไหมคะ
มีทำหุ้นกับเพื่อนไหมช่วยกันทำมีไหม
ใช่ค่ะ
อืมระวังขัดกันเองนะ ระวังขัดกันเองแล้วก็ถ้าถามว่าเด่นไหมก็
อืม
ฟังแล้วอย่าท้อละกันเอาเป็นว่าเกณฑ์เรื่องงานช่วงปีสองปีนี้มันไม่ค่อยดีอ่ะ
ค่ะ
มันจะช้าบ้าง
ค่ะ
น้อยบ้าง ไม่เป็นไปอย่างที่ใจคิด
อืม
นะแล้วก็ฝากทำบุญเรื่องน้ำแล้วกันนะทำบุญเรื่องน้ำ
จริงจริงๆแล้วจริงๆแล้วตัวเองเนี่ยทำทำอะไรดีที่สุดนะคะตอนเนี้ย
คิดอยากจะทำอะไรล่ะครับ
ตอนนี้มันมีอาชีพขายตรงแล้วก็ขายที่เนี่ยค่ะ
ฟังผมให้ดีนะ ฟังผมให้ดีนะ
ค่ะ ค่ะ
ระยะยาวเนี่ยคุณทำไอเนี้ยขายตรงขายประกันในหน้าคุณทำไปเลย แต่จำไว้ทำเองดีกว่ามีหุ้น
อืม
นะเพียงแต่ว่าช่วงนี้มันไม่ค่อยดีไงเพราะกาลีจี้เรือนงานอยู่สัมพันธ์กับเรือนงานอยู่มันแปลก ที่มันยังไม่ได้ถูกไหม
ค่ะ
ความจริงเนี่ยชวดไปหลายรายการแล้วบางทีแม้กระทั่งนัดไว้ถึงเวลาก็ไม่มาหรือดีลไม่จบถูกไหม
ค่ะ
มันเป็นอย่างนั้นแต่ขอให้มั่นใจระยะยาวดีทำต่อไป ย่างสี่สามสี่สี่เนี่ยเกณฑ์งานมันเสียก็ไปทำบุญเรื่องน้ำนะย่างสี่สามส่วนย่างสี่สี่เนี่ยเน้นในเรื่องของมีคม
ค่ะ สี่สี่ของมีคม
จ้ะ โอเคนะจ๊ะ
เอ่อ ของมีคมนี่คือ
อามีดโกนก็ได้นะถวายพระให้พระสงฆ์ท่านใช้ในการปลงผมใช่ครับ
อาจารย์ ทำบุญใช่ไหมคะ ค่ะ อาจารย์คือเดี๋ยวอีกนิดนึงนะคะ คือตอนเนี้ยถ้าถ้าจะขายน้ำเนี่ยค่ะ ขายหน้าบ้านอะไรเงี้ยได้ไหม
ไม่เอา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  ทำเล็กๆถ้าอยากทำก็ทำแต่ว่าผมก็ไม่เชียร์นะแต่ถ้าทำลงทุนเยอะไม่ไม่ดีไม่ดี
ไม่ดีใช่ไหมคะ
ใช่ไม่ดี แต่ถ้าคุณอยากจะเรียนถ้าคุณอยากจะเรียนโหราศาสตร์ผมก็เชียร์นะดวงคุณเนี่ย
อืมอย่างนี้ เนี่ยเนี่ยกำลังจะถามอยู่ค่ะว่าได้ไหม
ได้ฮะ
<laughs> เขาชอบ
นะ เรียนโหราศาสตร์ได้
ได้ใช่ไหมคะแต่เด่นไหมคะ
ใช่ครับ ดีเลยครับ
ดีใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ่ากำลังติดตามอยู่อะค่ะ ว่าจะซื้อหนังสืออาจารย์มาอ่าน
จะอ่ะ จดไว้นะศูนย์
ค่ะ
แปด ห้า หนึ่ง สี่ สาม
หนึ่งสี่สาม
สอง เก้า หนึ่ง สี่
สองเก้าหนึ่งสี่
นะติดต่อทางคุณเจี๊ยบนะพี่เจี๊ยบนะอ่าเป็นอุปนายกสมาคม
เจี๊ยบ นี่ก็นี่นี่ก็พี่เจี๊ยบนี่นี่นี่ก็น้องเจี๊ยบนะคะไม่ใช่พี่เจี๊ยบ
อ่าไม่เป็นไรจ้ะ
อาจารย์เดี๋ยวเดี๋ยวขอหลังไมค์นิดนึงนะคะ คือขอลงทะเบียนต่อให้พี่สาวนิดนึง
โอเคอ่ะโชคดีนะอดทนหน่อย
ค่ะขอบคุณมากนะคะ โชคดีร่ำรวยค่ะ เพราะว่าจริงๆเราติดตามอาจารย์มานานหลายปีแล้ว
<laughs> จ้าขอบคุณนะครับที่ติดตามกันมานะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
จ้าสวัสดีครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
มา เอส เอ็ม เอส ต่อนะครับคุณศักดิ์ชัยสี่พฤษภาหนึ่งหก เวลา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาที การเงินดวงปีห้าแปด เอ่อไม่ค่อยดีนะเป็นห่วงเรื่องเงินนะสี่สอง สี่สามเนี่ยอายุย่าง นะครับมีโอกาสเกิดปัญหาสภาพคล่องชักหน้าไม่ถึงหลังเยอะนะ แล้วก็ของจริงเนี่ยจะมาในช่วงย่างสี่สาม ส่วนในเรื่องของความรักคู่ครองก็ต้องบอกว่าถ้ามีคู่เนี่ยให้หลีกเลี่ยงการกระทบกระทั่งปีนี้คนรักแข็งกว่าเรา แต่ถ้าโสดอ่ะเขียนมาบอกว่าถ้าโสดถ้าโสด ปีนี้อยู่นิ่งๆดีกว่านะครับเพราะเกณฑ์รักใหม่เข้ามาก็มีโอกาสผิดหวังมากกว่าสมหวังครับ ต่อเลยฮะ คุณจิราพรวันนี้จะมีโชคไหมคะ ยี่สิบสี่ เดือนเมษาสามเจ็ด เอ่อเวลา ห้าทุ่มสามสิบเก้า วันอาทิตย์เกณฑ์ในเรื่องของโชคลาภช่วงย่าง ยี่สิบเอ็ด นี้ไม่เด่นเลย ไม่เด่นเลยนะครับและที่สำคัญดาวการเงินก็ได้รับอิทธิพลจากปัจจัยลบด้วย ปี <coughs> นี้หาโอกาสหมั่นทำบุญน้ำมันตะเกียงนะทุกครั้งถ้ามีโอกาสได้เข้าวัด เอส เอ็ม เอส ต่อมาครับ คุณสมหมายห้ากันยา หนึ่งหก เวลา เก้าโมงจังหวัดเพชรบุรีนะครับถามเรื่องภาระหนี้สิน จริงๆแล้วต้องบอกว่าคือมันยังไม่หมดนะฮะแต่ว่าถ้าเทียบกับช่วงย่าง สี่สิบเอ็ด ผมว่าตอนนี้ สี่สิบสอง มันค่อยๆนะ มันค่อยๆที่จะปรับตัวในทางที่ดีขึ้นนะครับ สี่สิบสาม ก็ยังตุยๆอยู่นะการเงินจะดีขึ้นจริงๆคือเข้าย่าง สี่สิบสี่ และ สี่สิบห้า ฉะนั้นอดทนหน่อยถ้าคุณไม่ได้คาดหวังอะไรจนเกินไปจริงๆแล้วปีนี้มันดีขึ้นกว่าเดิมเล็กน้อยใช่หรือไม่ และโชคลาภที่ถามปีจรนี้ไม่เด่นนะครับ เอส เอ็ม เอส ต่อมา คุณมาลีเกิดวันที่หก กันยายน ศูนย์สามนะครับ เวลาเที่ยงครึ่ง ลัคนาอะไรวันอังคารถูกต้องจ้ะ ลัคนาสถิตอยู่ในราศีตุลนะครับตุลก็ต้องบอกว่าปีนี้พ้นภัย นะครับบาปประเคราะห์ใหญ่ที่ทับลักหรือว่าอยู่ในราศีเกิดในย้ายออกหมดแล้วนะครับและที่สำคัญก็คือพระพฤหัสเนี่ยโคจรเป็นมหาอุดนะสถิตอยู่ในเรือนงานด้วยออกแรงเยอะๆนะโดยเฉพาะช่วงครึ่งปีแรกนะครับ เอส เอ็ม เอส ต่อมาจ้ะ คุณ กนกนุชยี่สิบสามพฤษภาคมสองพันห้าร้อยสิบเก้า เวลาบ่ายโมงนะครับปฏิทินตรงกับวันอาทิตย์ถูกต้อง วันนี้เลยวันนี้เลยนะ ก็เวลาดูผมดูเป็นปีจรน่ะนะฮะนะปีจรเกณฑ์เรื่องการเสี่ยงโชคไม่เด็ดก็ต้องบอกว่าไม่เชียร์ ส่วนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ระมัดระวังเรื่องของคำพูดหน่อย นะระมัดระวังเรื่องของคำพูดหน่อยแต่ผมมองว่าถึงจะมีปัญหาอะไรก็ปรับกันได้นะครับ เอส เอ็ม เอส ต่อมาครับ คุณหมวยสิบสองกันยา ศูนย์เจ็ด เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะปฏิทินตรงกับวันเสาร์ โชคลาภ ทั้งพื้นชะตาและทั้งปีจรก็ไม่เด่นเช่นเดียวกันนะครับและปีนี้ฝากทำบุญเสริมหน่อยละกันนะในเรื่องของเอ่อ การให้ทานด้วยการให้ความช่วยเหลือสัตว์สัตว์เล็กสัตว์ใหญ่ก็ได้ ตามกำลังสุขภาพระยะยาวก็ระวังปัญหาในช่องท้องกับอาการในเรื่องของการปวดศีรษะเรื้อรังความเครียดไมเกรน ทางเดินหายใจแล้วก็ช่องปาก เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาว่ากันต่อนะตอบคำถามเหมือนเดิมแล้วก็คุยสายสดกับคนที่ได้ลงทะเบียนไว้ พักกันสักครู่ครับ